สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้สวยจักดีบ่พี่น้อง <laughs> จนบ่าย
จะไปดีพี่น้อง
<laughs> บ่อันนะพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปลงขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง จักสิไปทางใดเนาะบ่มื้อนี่อยู่เฮือน เลี้ยงงัวแม่ใหญ่กับเจน่ะแดงเล่า จักตอกก้าพี่น้องฮักกันแล้วเขากับทันทีจัก
สบายดีพี่น้องมันยังไม่จักตอบกล้าเคยพี่น้อง
จักเมียพี่น้อง
สงสัยสงสัยสิเฮ็ดหน้าแซงอีกพี่น้องเอ้ย ฮักกันแล้วเขาไปหมาดๆ
ปกติแล้วเขาแล้วมันยังเงินจักตอกโลก
<laughs> ซุเพิ่นจักต่อกะผู้ใดบักหลายๆพี่น้องเอ้ย
จักเมียพี่น้อง ให้มันป่องเงาก็เลยจักเมีย
มื้อนี้ก็สิมาให้ลูกสาวเป็นส่างพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
บ่มีเวียกบ่มีงานใส่ลูกสาวก่อนพี่น้องเอ้ย สิให้ลูกสาวสระผมให้ บ่ต้องเสียเงินดอกพี่น้องเขาห้านมันก็แพง ตั้งว่า ชะซื่อๆก็ตั้งว่าห้าสิบบาท เอาเลยได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้สบายค่ะพี่น้องแม่ม่าน ให้ลูกสาวสระผมให้ เย็นสบายเก้าคักๆแล้วลูก วันนี้ให้ลูกสาวเป็นส่างสระผมหนึ่งวัน เปลี่ยนกันสระเดี๋ยวสิสระให้ลูกสาวคืนอยู่พี่น้อง ไม่ต้องเข้าล้านดอกค่ะ เขาลาดกับจักลาดชาผมอยู่ใส่อยู่ในเมืองค่ะ ชาให้มันเปียกข้างโน้นพร้อมไปลูก สบายค่ะพี่น้องเอ้ยแม่ม่านเนี่ย
อย่าไปเย็นเด็ก
ผู้ใดบ่อยากเป็นแม่ม่านบ่เนาะ มีคนสะหัวให้อีก
ขนาดก็เป็นแม่ม่านก็ยังหนังเนี้ยก็ยังไปเป็นแม่ม่าน
อ๋อ <laughs> นั่งก็ยังสิง่ายล้างเลยวะ
<laughs> หนังยังไงล่ะ
สองสองสาวพันปีจักตอก เพราะว่านอนสบายกว่าหมู่พี่น้อง คลิปนี้กับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสบายแฮง เดี๋ยวสิเปลี่ยนกันซะให้น้องสลายคืนอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเนี่ยไปยังกับบัดนี้
ผู้วินเด้บัวซาบ่
อยากตอกโหไปเลยลูก
บอ
สบายดีป่ะโลกน่ะต
สบายดีป่าลุง
ี อืม
เตี้ยได้ใส่ใส่หนังขาดตกมันจะเดิน
สบายสบายเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยนอนสระผมอยู่ในกลางเดินโลด เกาแห้งๆกว่านี้แน่ลูก ม่วนปลายผมม่วนงอนเขา
ส่งเกาหัวไอ้โน่ส่ง ส่งมันถือผ้าชนนะ ผมมันบริตายมันเป็นของยังเป็นดำ โน่ส่งมันถือผ้าเด้ ช่วงเสมอบ่ซ่ามันก็ดำแล้วนะขี้ฝุ่นนี่เนาะ
คือกันนั่นแหละอันนี้หัวมันมัน โอ้ยไปหยุดกล้องไว้ก่อนลูกแล้วแม่ซ่าให้แม่แล้วแม่สิซ่าให้โตขึ้น
ทุกเฮาอีกบ่ทุกตู้
แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง มีแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยลูกสาวเก้าหายสามรอบสี่รอบ จนเบ้าห่วงแหว่ง คันสิไทยตอนนั้นนะมันผะเทิงเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลย สะแล้วจังเปิดที่เดียว สะให้ลูกสาวต่อก่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดสนใจอยากอันทราบผมติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถอยยับขึ้นมาอีกเลย อืมลง อืม ผู้วินได้บ่อยากซาหัวบ่ลูก
นะบ่ได้
นะ เป็นยังคือซาบ่ได้
ผมสัน
สั่นกับซาได้คือกัน เปลี่ยนที่กันซาพี่น้องเปลี่ยนที่กันเป็นส่าง ลูกสาวซาให้แล้วกลับมาซาให้ลูกสาวคืน ลูกสาวบ่ได้ไปโรงเรียนตอนแรงกันเลย
อ้าว
ห่วย
ห่วย
มาเป็นตาแสบตานัวแท้เชียงโกโก้
ถอยถอยถอยข้าสิถึกถอย ถอย ข้าสิถึก
สองสาวกะ
บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีเวียก
เฮ้อ
บ่
เฮ้อ
บ่วิ่งโชว์โชว์ขาช่อง ช่องหมอง
ตอบบ่ได้ ซื้อใหม่
มันขาช่องหมอง
ซื้อไหม
น้องโตได้ได้บ่
แล้วยังไม่แปลง
อันให้ห้ามไหลเอาไปซื้อให้ไปมาเอาเงินน้ำกูไปซื้อให้ไว้
ไปแล้ว
โตรถถีบน้อย
โซรถผู้วิ่นขาดไปโรงเรียนบ่ได้ขี่รถ
มันในตีนมันนะนิ้วมันนะ
นิ้วก็ขาดบ่ได้นี่
ให้ขี่รถเฮามันบ่ได้ขี่เด้อให้ปั่นมันก็บ่ได้ปั่นเด้อ
หัว ที่แล้วก็เราก็เรียกแต่เป็น นิ้วก็ขาดถูกก็ขาด
หมักสบายแท้ผู้วิน
มันใหญ่นั่งบ่ถึง
อ่ะหมูทุ่งก็ยื่นถีบเอ้า
ยืนเท่ากันเลยค่ะ
ยื่นก็ลอยค่ะ
ยืนมันก็ลอยขา
ท้องปุ้งกับสิก้มย่างในจักน้อยพี่น้อง
ทุกนะเฮ้ย
นะ
โอ้ยผู้ใดอันจากซาหัว
ตกตกลงมาใส่อันกล้องเขาปฏิเป็นบักกัน
มันจะมาแทมตื่มนั่นนี่ว่าซั่น
พี่น้อง
เออ
ซื้ออันซาเคี้ยวนะแม่บ่าวไก่มาแถมจอกนี่ว่าซะ
ลูกค้า วี ไอ พี พี่น้อง
ถือว่าแม่
ได้เลย
ถือแม่ม่านเป็นลูกค้า วีไอพี
สบายดี <laughs> ลูกค้า วี ไอ พี ก็เลยแถมให้เพิ่นเพิ่นเป็นแม่ม่านพี่น้องก็เลยอ่ะมีของแถมแต่หม่องอื่นก็บ่ได้แถมดอก
เพิ่นว่าคันบ่ม่านกับบ่แถมเด้อเพิ่นว่า
<laughs> เอาบุญเนาะเอาบุญแสดงว่าเขาก็เป็นอย่าง
โอ้ย
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยคือแม่
เหมือนนี่นะ
เอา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 ผ้าแพร่
มาน
เอ
ยัดใส่ท้อง
อ แสดงว่าเขาก็เป็นอย่างเหมือนอย่าไปซื้อบได้แถมเนาะ
แม่ยังเมื่อก็สิไปหามานก็เด้อสนะ
อ้าว <laughs> ว่านัวหัวหวนพี่น้องไม่เยี่ยเหมือนกับเย่น่ะแดงมันว่าสิไปมานมันมันยังได้ของแถม
เอ้ยเอ้ยหยอกกันเล่นพี่น้อง
สิไปมานอยู่ไสเด้
แล้วสิไปมานอยู่หม่องได้จะสิได้กินของแถม
จะมอนกับประแพทย์พี่น้องปุ๊บเพมัน
โอ้ย
ขอมอขอบใจหลาย
ไปซื้อ เอออันนี้ก็ขอบใจไปซื้อมะกุ้งน้ำบักซาเด้อ มาใส่ไปเลย อันคอยมานเลยเด้อว่าจังสี่ บ่แถมเนี่ยบ่
แต่คนอยู่นั่นเนาะ
อ้าวประมาณตอนใดไปซื้อ
ๆซื้อ ซื้อจอกน้อยแถมจอกใหญ่ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบใจคือกัน
ขายมันมานเหมือนนี้
สาธุสมพรปากในบ้านเด้อ
<laughs> สมพรปากในบ้านเนาะ ซื้ออันชาเขียวน้ำแม่บ่าวไก่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอามาแถมจอกน้อยเพิ่นว่าย่านมันบ่หวานเพิ่น
หน้าผ้าควยได้จักสอบ กูแห้งแก่เลยฉันดอก
เหียงเตี่ย มีการเอาชาเขียวมาแถมอีก
สะบ่วิน
ชาบ่
ผมเฮาบ่ยาวบ่
คุณพระบุญย่างต้องภาษาดอก
เตี่ยเด้บ่ซาบ่ มื้อนี้แม่ม่านใจดีได้เป็นสร้างซาผมได้ แต่ละมื้อบ่ได้ใจดีได้
กูอัน
ขนาดอาบน้ำ
กูจักตอบก่อนเมื่อเวลาก็กู
อะแล้วแม่ใหญ่เหมือนก็อยากโดนซาผมอีกแหละพี่น้องเอ้ย เรียนคิวกันเข้ามา เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งหัวค่ะพี่น้องเอ้ย ลูกบัดนี้ มีผู้ใดสิมาลอกต่อคิวมามามา ความแม่ม่านใจดีหัวละเศร้าบาทเศร้าบาท โอ้ย แม่ม่านใจดีพี่น้องเอ้ยจนแม่ใหญ่เหมือนกับเจ๊หน่าแดงอยากม่านคือ <laughs> มาเลยได้กินของแถม โอ้ย แม่บอกไก่เอาหน้ามาแถม ซื้อจอกหนึ่งแถมจอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ชื่อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม ให้เพิ่นคายมันมันๆเดี๋ยวมือนี่เพิ่นว่าสาธุเพิ่น แม่ใหญ่เหมือนกับเจน่ะแดงเลยอยากมาน
มาหาใช้น้องพี่น้องเตรียมาน
<laughs>
เอามากุ้งคือสิเอามอนแหละ
จะบอกมาติแม่ ป้ามาก่อนตี
ไปนะแม่
ผู้ใดอยากซาผมเลยเข้ามาค่ะพี่น้อง <laughs> พวกแม่ม่านใจดีมือนี่พี่น้องเอ้ย
มาอยู่ฮาซาแล้ววันนี้
เจนแดงซ้ายละบอก
ตาว่าอะไรเด้อ
เสร็จไปหนึ่งหัวค่ะพี่น้องเอ๋ย
ก่อนกินก่อน
ลายเอ้ย ลาย อันเสร็จผมแล้วเลยลากสายยางมาอีกเด้อสิซ่าให้มันใหญ่ต่อลูก คลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประกันได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มากกับมากคำพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้อง มาฮอนนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวานำเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน